ว่าที่จริง <coughs> เสื่อผืนยาวๆที่มีใช้อยู่ในวัดพระธรรมกายนี้ คุณยายท่านเคี่ยวเข็นเอาไว้ดี ท่านว่ายังไง ตั้งแต่ลงมือสร้างวัด คุณยายสั่งเอาไว้พวกเรามารุ่นหลังบางทีก็ไม่ค่อยจะได้ยินวันนี้ขอพูดย้ำอีกหน่อย เป็นเรื่องสุดท้ายแล้ววันนี้ คุณยายย้ำว่าไง คุณยายบอกว่าเมื่อคุณยายเข้าวัดใหม่ๆที่วัดปากน้ำ หลวงปู่ท่านอบรมยายและแม่ชีทั้งหลาย บอกว่าการเข้าวัดน่ะ มันคือการไปเดินอยู่บนปลายหอกปลายดาบอ้าวแล้วกัน เข้ามาอยู่วัดนี่มาบวชเป็นพระเป็นเณรด้วยเป็นแม่ชีด้วยแม้เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็เช่นกัน เหมือนอย่างก็เดินบนปลายหอกปลายดาบ คือ <coughs> ถ้าทำตัวดีปฏิบัติดีแล้วก็ มีสติสัมปชัญญะดีมีสมาธิดีแล้วก็ได้บุญเพียบเลยใครก็สู้ไม่ได้ แต่ว่าถ้าทำมักง่ายปล่อยให้เผลอสติแล้วก็ นรกมันจะกินหัว บาปมันเยอะ ยายมันเยอะไง ยายก็บอกหลวงปู่บอกว่าฟังให้ดี ไม่ว่าเสื่อไม่ว่าอาสนะไม่ว่าถ้วยจานช้อนชามแม้ที่สุดผ้าขี้ริ้วที่เขามาถวายวัด หลวงปู่บอกว่าของที่เขามาถวายวัด แล้วแม้แต่เราเนี่ยตักบาตรถวายพระ ก็ยกมือท่วมหัวอธิษฐานแล้วอธิษฐานอีก นะ อธิษฐานแล้วอธิษฐานอีกเนี่ยนะจดมือท่วมหัวอธิษฐานแล้วอธิษฐานอีก เพราะฉะนั้นถ้าใครใช้สมบัติของวัด ดูแลให้ดีอย่างเสื่อนี่เราเช็ดกันสองหน้า ด้านบนก็เช็ดด้านล่างก็เช็ดเสื่อแต่ละผืนนี่ใช้มายี่สิบปีนะใช้ตั้งแต่สภาธรรมกายหลังคาจากจนกระทั่งมาถึงวันนี้ก็ยังใหม่อยู่ ยายบอกว่าถ้าดูแลรักษาดีๆอย่างนี้ <coughs> เสือเสื่อผืนหนึ่งใช้ได้เป็นสิบปียี่สิบปี ผู้ที่เขาทำบุญได้เสื่อผืนนี้มาเขาก็ได้บุญต่อเนื่องสิบยี่สิบปี ถ้าเราไม่ดูให้ดีปล่อยทิ้งทิ้งขว้างขว้าง ให้มันชื้นบ้างให้มันโดนน้ำเกิงน้ำแกงบ้างรามันก็ขึ้นมันก็ผุ ใช้ได้ไม่ถึงปีมันก็ผุซะแล้ว ไอ้มันผุไม่ถึงปีน่ะแล้วมันเกิดอะไร หนึ่ง กลายเป็นว่าเราใช้เสื่อเขาเนี่ย ไอ้ไม่ถึงปีเนี่ยเท่ากับปล้นบุญเข้าไปเขาควรจะได้บุญอีกสิบปียี่สิบปีเองปล้นบุญเขาแล้วเหลือหนึ่งปีแค่นั้นเอง สองพอเขามาเห็นของเขาเขา ถูกทิ้งถูกขว้างงี้เลยหมดศรัทธา วันหลังกูไม่ทำบุญวัดนี้อีกแล้วอ้าว เพราะฉะนั้นประการที่สองปล้นศรัทธาญาติโยมเข้าไปอีกด้วยเอาละสิ ประการที่สาม สมบัตินี้ได้กลายเป็นสมบัติพระศาสนาแล้วมันจะเป็นเสื่อเป็นผ้าคีริ้วก็สมบัติพระศาสนา เมื่อเราทิ้งทิ้งขว้างขว้างอย่างนี้กลายเป็นทำลาย ปล้นสมบัติพระศาสนา ปล้นตั้งสามปล้นนะเว้ย ปล้นบุญของโยมปล้นศรัทธาของโยมปล้นสมบัติของศาสนา ปล้นทุกวันทุกคืนอย่างนี้กับไอ้บุญที่มาบวชมาอยู่ในวัดอย่างนี้มันจะคุ้มกัน หรือไม่คุ้มไปพิจารณาให้ดี เพราะฉะนั้นเก็บใจเอาไว้ในตัวให้ดีนะ อย่างนี้อยู่ในวัด คุ้มเหลือเกินบุญก็ได้ตลอดเวลา สมบัติพระศาสนาก็อยู่ โยมก็ได้บุญเยอะ ศรัทธาโยมก็มั่นคง ถ้าอย่างนี้อยู่วัดยิ่งอยู่บุญยิ่งเยอะอยู่วัดอย่างนี้เข้าวัดอย่างนี้นะอยู่แบบนักสร้างบารมี เมื่อเป็นนักสร้างบารมีนั่นก็ กันอย่างนี้แล้วก็ มันก็เลยหยุดโลกหยุดวุ่นวายหยุดได้ด้วยสติเราเจ้าค่ะ
สา